าน แต่ไม่ได้ดูว่าธรรมะอะไร พิมพ์มันไป ทีนี้ธรรมะของปลอมก็แผ่ขยายไปเต็มประเทศเลยใช่ไหม ทุกวันนี้โยมพิมพ์หนังสือสวดมนต์กันเต็มเลยแต่เป็นบทสวดใคร บทสวดแต่งใหม่ นะ บทสวดแต่งใหม่มันก็เลยลุกลามไปเต็มประเทศเลย และคนไม่ทราบเนี่ยคิดว่าพอเป็นรูปเล่มหนังสือคิดว่าเขาทำดีแล้วถูกแล้ว นะตรวจสอบดีแล้วกันทั้งนั้นน่ะ ดังนั้นคนก็คิดว่าหนังสือคือถูกนะ เรียบร้อยเลยมันไม่ถูกต้อง นะ เราปั๊มซีดีออกไป ถามว่าซีดีใคร ข้อมูลในนั้น นะ เป็นข้อมูลคำตถาคตหรือคำที่แต่งใหม่ <laughs> คำแต่งใหม่เฟื่องฟูอีกแล้วเห็นไหมโอ้โหถ้าเราไม่คิดก่อนนิดเดียวใช่ไหม คำผิดเผยแผ่ไปพรึบเลย รวมเงินกันไปสร้าง พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก นะ15 ล้านขึ้นนะเห็นโยมจากสมุทรปราการตำรวจที่อยู่สามแยกแจกธรรมบอกมานะ15 ล้านนี่เอามาเผยแผ่คำตถาคตโอ้